จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจ่าสิบเอกวัชระช่องสารครับ
ดิฉันนางสาวพิกามาลีค่ะ
พวกเราจิตอาสาพระราชทานจากโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์มณฑลทหารบกที่ 42 อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ ในโครงการเยี่ยมด้วยหัวใจห่วงใยทหารผ่านศึก ในครั้งนี้เป็น EP ที่ 8 แล้วครับพี่ฟางครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมจะจำได้นะครับในกิจกรรมนี้นะครับในพวกเรานะครับชาวจิตอาสาพระราชทาน ก็จะประกอบไปด้วยคุณหมอนะครับพยาบาลเภสัชกร แล้วก็นักโภชนากรนะครับเข้าไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจครับพี่ๆทหารผ่านศึกที่พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนั่นเองครับและในวันนี้ครับเราพาไปเยี่ยมใครครับพี่ฟางครับ
วันนี้ค่ะเราจะพาไปเยี่ยม พลโทบุญชัยชัยวิสุทธ์ค่ะ ทหารผ่านศึกนอกประจำการค่ะน้องไนท์
ถูกต้องเลยนะครับซึ่งท่านเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับในอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมื่อปี 2559 ที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากพี่ๆสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาไปเยี่ยมให้กำลังใจท่านกับเราด้วยนั่นเองครับผมแต่ก่อนที่จะไปนะครับในฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้กันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปกดไลค์เพจ
ค่ะ เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานและเพจโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่นะครับอยากให้พวกเราชาวจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็สามารถทักมาบอกกันได้ใน inbox ในเพจนี้นะครับหรือว่าโทรมาที่สายด่วน
1510 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ถูกต้องเลยแล้วครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณลุงนะครับสวัสดีครับ
ว่า ครับ
ครับเป็นหมอจากโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์นะครับผมนะครับจากพาทีมมานะครับมีคุณพยาบาลคุณเภสัชคุณ
ครับ
ทีมโภชนาการนะครับอันนี้ขอถามหน่อยว่า
ครับ
คุณลุงขออนุญาตแทนว่าคุณลุงนะครับ
ครับ
ครับผมก็ คุณลุงเนี่ยคือเกิดเหตุการณ์ไงเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
โดน ลอบวางระเบิดซะก่อน
อืม ครับผม
ก็ เขาก็คงกะเล่นทหารล่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามันมีน้องๆแล้วก็ลูกข้าราชการมทบปัตตานีมันอะไรอ่ะ
อืมอืม อืมครับผม
ฮะ เออ46
อืม
46อันนั้นเขาก็โดนไป12คน
อืม
ทหารแล้วก็ลูกหลาน
อืม แล้วคุณลุงโดนระเบิดยังไงบ้างครับ
ผมก็โดน
ตรง
ใส่
เหล็ก
เขาก็
ขาข้าง
อืม
เนี่ย
นี้ใส่เหล็ก
อันนี้คือเข้าไปตรงนี้
เข้าเนี่ย
ข้างนู้นใส่เปล
ใช่ไหมแล้วก็ผ่าท้องเหรอครับ
เขากลัว
เอาออกใช่ไหมเอาออก อันนี้ผ่า
ผมก็ไม่รู้ว่ามัน
อืม
คือหมอเขา explore นะคะหมอ
ผมไม่รู้สึกตัวหรอกครับ
อืมอืม
explore แล้วก็
10
เพราะเลือดออกในท้องเหรอ
ปรากฏว่าไม่มีสะเก็ดระเบิดเลิกเข้า
อ๋อจะเกิดระเบิดเพราะเห็นรูใช่ไหมใช่ แต่ตรงนี้คือโดนมีตรงอื่นอีกไหมฮะหลังอะไรไม่มีเนาะ
ไม่มีมีแขน
อืม
แขนจริงๆมันสองข้าง
แล้วขานี่ใช้งานได้ตามปกติไหมครับหรือว่ามีปัญหาอะไรไหม
มันก็คงไม่ปกติหรอกครับคุณหมอ
อืม
เดินได้ไม่คล่องเท่าเดิม
ไม่คล่องเนอะเพราะว่าตรงนี้ก็หายไปใช่ไหม
พับเพียบไม่ได้คุกเข่าไม่ได้
อืม แต่ยังพอสามารถเดินเดินเองได้อยู่เดินเองจะใช้
เดินได้หน้าบ้านหลังบ้าน
เดิน
ตัวสามขานี่ใช่ไหม
ผมเคยใช้ไอ้ขาเดียวแล้ว
อืม
ไม่รอดครับมันโค่น
ไม่รอดอืม อืมอืม ได้
ความรู้สึกของเราคือ
แต่ก็สามารถเดินเดินใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วก็ใส่เสื้อพอได้
พอได้ ได้
พอได้อืม
ก็ตรวจแล้วก็รับยามา
แล้วเรื่องอาหารการกิน เป็นยังไงบ้างครับ แล้วกินครบไหมฮะครบห้าหมู่อะไรไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อย
ไม่ครบหรอกครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มีทีมโภชนาการมาเดี๋ยวจะมีให้ความรู้เรื่องโภชนาการด้วยนะครับเดี๋ยวตรวจให้ด้วยนะครับมีคุณพยาบาลมาเดี๋ยว
อ๋อ
ได้รับการดูแล
ช่วงนี้มีอาการอะไรบ้างไหมคะวูบหน้ามืดเวียนศีรษะอะไร
รู้สึกว่าถ้าก้มสักพักหนึ่งอะนะครับ
ก้มเยอะๆ โอเคเดี๋ยววางมือสักครู่นะคะ
จะ
ปกติอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ได้นะคะความดันค่าความดัน
170
อ๋อโอเค ปกติอยู่ค่ะอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ
ต่ำไหมครับ
แต่ว่าช่วงลุกแล้วก็เปลี่ยนท่ามีเวียนศีรษะอะไรอยู่บ้างไหมคะ
เอาบางครั้งครับ
โอเคคือเหมือนบางทีเราเปลี่ยนท่าเร็วอย่างเงี้ยความดันเลือดมันจะตกมันจะไปเลี้ยงสมองไม่พออาจจะมีวูบหน้ามืดได้ความดันตัวบน127นะคะตัวล่าง84หัวใจเต้น91ครั้งต่อนาทีถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งคู่ใช่ค่ะทั้งหัวใจทั้งความดันอยู่ในเกณฑ์ดีเลยค่ะ
เนี่ย อ๋อ ปกติเหรอครับ อ๋อ
มีอาการผิดปกติอะไรบ้างไหมคะช่วงนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีมีแค่เวียนหัวเวลาเปลี่ยนท่านั่งท่านอน
ไม่เวลาก้มอย่างเงี้ย
ก้มอะค่ะอ๋อโอเคอาจจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาจะช่วยได้เพราะว่าบางทีพอเราเปลี่ยนท่าเร็วปุ๊บความดันมันจะตกลงข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะตามแรงโน้มถ่วงก็จะมีเวียนศีรษะได้
ครับ
เหมือนเวลาเราเปลี่ยนจากท่านอนเป็นท่าลุกนั่งอย่างเงี้ยตอนเช้าๆก็ค่อยๆเปลี่ยนท่าโรคประจำตัวอย่างอื่นมีไหมคะตอนนี้เบาหวานความดันอะไรไม่เป็นเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
<laughs> ตรวจเลือดไปแล้วใช่ไหมคะ ผลเลือดไม่มีโอเค ภรรยาบอกว่าผลเลือดปกติดีค่ะ
อ๋อ คือ ผมก็ตอบไม่ได้เนี่ย
ที่ความดันสูง
แสดงว่าไม่มีโรคทางอายุรกรรมอะไรเลยใช่ไหมคะอ๋อโอเคเลย
เดี๋ยวหมอลองตรวจร่างกายหน่อย
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
หายใจลึกๆ
ต้องถอดเสื้อไหม
โอเค หัวใจดีนะครับ อย่างนั้นขอไหนๆก็มีเรื่องมีตรงหัวแล้วเดี๋ยวขอตรวจทางระบบสมองหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอ ตอบได้หน่อยครับ
อ๋อ
ขออนุญาตนะครับมองตรงๆมองที่ผมตรงๆนี่ก็ได้ครับ โอเค มองตามนิ้วหมอนะครับ ตามองเดียวเลย โอเค ไหนแขนขอดูแขนหน่อยมีแรงไหมนะ
อ๋อ
ดึงผมเลยดึงผมเลยดึงเลย
เดี๋ยว
หนึ่งสองดึงได้เลย
ครับ
โอเคจะได้ใช่ไหม เดี๋ยวเตะทีละข้างนะครับเตะขึ้นมาเลย
ต้านแรงคุณ
ต้านแรงผมเลยเตะเลยเตะเลยเตะเลยครับ โอเคข้างนี้แหละครับ โอเค
ข้างนี้น่าจะ
แรงน้อยทั้งคู่เนาะแต่ว่าสามารถเดินได้
อ๋อน้อยครับ ผมว่าข้างนี้แข็งแรง
สามารถเดิน อ๋อไม่ ก็แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงอยู่แต่ว่าแรงน้อยกว่าคนปกตินิดหน่อยนะครับอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราอาจจะมีบาดเจ็บอะไรตรงนี้นิดนึงกำลังตรงนี้มันก็หายไปหน่อยเดี๋ยวหมอดูหน่อย
เดี๋ยวผมใช้
เดินเองได้เลยใช่ไหมครับ
โอเคได้เดี๋ยวจะแป๊บ
ไม่เป็นไรผมหมอไม่ช่วยแล้วหมอดู
โอเคไม่ใช่ เดี๋ยว
อุ้ยยาเยอะเลยค่ะ ยาสุขภาพใจเลยค่ะ
ดีครับดีดี
เอา
โอ้เดินได้เลยเนาะ
ชัวร์ก่อน
เอาชัวร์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  โอ้เดินโอ้เดินตัวไม่ใช้ไม้เท้าก็ได้ด้วยเหรอครับ เดินหมุนตัวได้ไหม
พอได้
เดินหมุนตัวให้หมอดู
ตัวไง
หมุนตัวกลับมาเนี่ยกลับหันมากลับหาคุณหมอเนี่ยฮะหาผมข้างหลังเนี่ย เยี่ยมสุดยอดเลย ไหวไหมครับไหวไหม
ไหวครับ
ได้
ไหว
เดี๋ยว
ผมยังไหวอยู่
ได้
อย่าให้เขา
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณเภสัชจะมา พูดถึงเรื่องยา
อยากทราบว่าช่วงเช้าทานตัวไหนบ้างที่คุณหมอแนะนำให้ทานประจำ
เช้าไม่ได้ทานเลย
ไม่มีเลยเหรอคะ
ครับ
อ๋อ แล้วคุณหมอแนะนำมา ว่ายังไงคะจริงๆต้องทานไหมคะคุณหมอบอก โฟลิกยังทานอยู่ไหมคะ
นี่ทานครับ
อ๋อทานอันนี้เป็นยาบำรุงเลือดใช่ไหมคะยังทานอยู่
อะไรนะ
ตอนเช้าทานตัวไหนบ้าง
ไม่ได้ทาน
ไม่ทานเลยเที่ยง
ทานก่อนนอนอย่างเดียว
อ๋อก่อนนอนตัวไหนคะ
ก็ทั้งหมดเลย
ทุกตัวเลย
ครับ
มันพอดีโทษทีนะคะพอดีหนูเห็นบางซองมันก็จะเป็นยาสองชนิดอยู่ด้วยกันหนูไม่แน่ใจว่า
ก็จะเป็นยานอนหลับ ไอ้เนี่ยยานอนหลับ หลับแบบหลับยาวอะครับ
กี่เม็ดคะก่อนนอนทานกี่เม็ด
เม็ดเดียวครับอันเนี้ย
อ๋อยาทั้งหมด
ยาอย่างละเม็ดอย่างละ
เม็ดเลย
ครับ แต่อันนี้2 เม็ด
ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวโทษนะคะ อันนี้เลยเหรอคะ2 เม็ดก่อนนอนอันนี้เป็นโฟลิกทานตอนเช้าไหมคะ อันนี้เป็นโฟลิก อันนี้เป็นโฟลิก มันไม่ใช่ยาตัวนี้มันพอดีฉลากกับยามันไม่ตรงกัน
ใช่ใช่อันนี้คือ ไอ้อะไรนะ
โฟลิกอันนี้ทานมื้อไหนคะ
ก็ มื้อเย็นก่อนนอนนะครับ
โฟลิก โอเคได้ค่ะโฟลิกอันนี้บำรุงเลือดนะคะ แล้วแคลเซียมยังทานอยู่ไหมคะ
ทานครับ
ทานนะคะก็เป็นมื้อเย็นเหมือนกันรวมเลยมื้อเย็นโอเคได้มีท้องผูกไหมคะ
เมื่อก่อนเป็นครับ
ค่ะเพราะว่าค่ะ
ตอนหลังเนี่ย จะไม่ค่อยผูกแล้ว
ตอนแรก
ผมก็ไม่รู้ว่าร่างกายมันยังไง
จะมีก้อน เพราะว่าสองกล้องแล้วพบก้อนในลำไส้แต่ว่าตัดชิ้นเนื้อไปแล้วชิ้นเนื้อปกติก็หมอก็ ตัดออก
ค่ะด้วยโทษทีค่ะ <laughs> ด้วย activity ของเราอาจจะเคลื่อนไหวน้อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวแคลเซียมมันก็อาจจะมีผลทำให้ท้องผูกค่ะก็เลยแนะนำว่าอย่างแคลเซียมเนี่ยค่ะ บางชนิดอาจจะแบบดูดซึมได้ดูดบางยี่ห้ออาจจะดูดซึมน้อยก็เลยแนะนำว่าให้ทานหลังอาหารทันทีเลยหรือว่าพร้อมอาหารไปเลยนะคะมันจะได้แบบดูดซึมได้ดีหน่อยเพราะว่าพวกนี้มันจะดูดซึมตอนกระเพาะเราเป็นกรดอย่างเงี้ยค่ะค่ะนะคะนี่นะคะ
ครับเข้าใจ
ค่ะแล้วก็พวกยานอนหลับทานกี่ตัวคะเพราะว่ามันจะมี
สองตัวเดี๋ยว
สองตัวอันไหน
นี่ไงอันเนี้ยจะชัดเลย อันนี้จะ กินแล้วหลับ แป๊บนึงก็หลับ
ขอโทษหน่อย เพราะว่าในซองนี้มีสองยี่ห้อ
ใช่ครับ
ใช่มีลอล่า
มีลอลากับโคนาซีแพมอันนี้ลอลาซีแพม
ค่ะ
ทานอันไหนอยู่คะโคนาหรือ
ทานสองอัน
ทั้งสอง
สองอันเลย
อย่างละเม็ด
หลับดีนะคะหลับค่ะเนื่องจากยาที่คนไข้ได้รับอะค่ะ โดยส่วนใหญ่เลยที่คุณหมอให้เรื่องปรับอารมณ์ปรับอะไรเงี้ยค่ะ ปรับความเครียดเงี้ยค่ะ มันมีอาการข้างเคียงทำให้ง่วงมึนด้วย ก็แนะนำว่าเวลาคนไข้ทานยาเนี่ยค่ะ ก็คือเวลาลุกหรือเปลี่ยนท่ายังไงก็ค่อย ๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราแบบเซล้มหกล้มได้อะเวลาลุกก็อย่ารีบเปลี่ยนท่าหรือลุกไวนะคะ เพราะว่าบางครั้งยาพวกนี้บางตัวมันออกฤทธิ์นานอยู่นะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเสี่ยงได้ค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตแนะนำยาที่ทางโรงพยาบาลเอามาให้นะคะ เป็นยาพื้นฐานทั่วไปนะคะ เป็นยานวดแก้ปวดนะคะ เป็นตัวไฟบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็มีตัวไทลินอลค่ะ ตัวนี้จะเป็นชนิด 8 ชั่วโมง
แก้ปวด
ต้องทานครั้งละ 2 เม็ดนะคะ อันนี้สามารถทั้งคนไข้ทั้งญาติทานได้ผู้ใหญ่นะคะ2เม็ด
พารา
ชนิดไทลินอล8 ชั่วโมงนะคะ ก็คือ 8 ชั่วโมงถึงจะทานซ้ำแล้วต้องทานครั้งละ 2 เม็ดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคามิโลซานสำหรับพ่นในปากช่วยลดการเจ็บคอ เวลาเราเจ็บคอแบบไม่สบาย
ผมไอเอยอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ได้นะคะ แล้วก็มีตัวละลายเสมหะค่ะ
ว้าว
เป็นเม็ดฟูนะคะ
ได้เลยค่ะแดกลองเหรอคะอ๋อ
เป็นมิวเคลียร์ค่ะ ตัวยาเดียวกันนะคะอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม ละลายน้ำยา 1 เม็ดน้ำ1แก้ว เป็นเม็ดฟูนะคะ
ครับ
จะช่วยละลายเสมหะ แล้วก็มีตัวผงเกลือแร่นะคะ อันนี้ไว้สำหรับ
ถ่ายท้อง
ถ่ายท้องเหลวท้องเสียนะคะโอเคนะคะ แล้วก็อันนี้แก้แพ้ แก้แพ้ได้ทั้งเป็นลดน้ำมูก ตัวเลโวเซทิริซีนค่ะ ได้ทั้งลดน้ำมูกผื่นคันภูมิแพ้นะคะค่ะ แล้วก็ตัวยาเคลือบกระเพาะลดกรดนะคะนี่นะคะ
แก้โรคกระเพาะ
แสบท้องปวดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะเคลือบกระเพาะนะคะแต่ว่าอันนี้จะไม่แนะนำให้กินคู่กับแคลเซียมนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้ากินต้องห่างกันอย่างน้อย2 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันจะจับกัน เพราะว่ามันจะเป็นธาตุแคลเซียมกับอลูมิเนียม
อ๋อครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงยาพวกเนี้ยค่ะก็ใช้ตามอาการนะคะ แล้วก็สำหรับยาที่คนไข้ทานต่อเนื่องก็แนะนำไปพบแพทย์ตามนัดนะคะได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็หนูเป็นนักโภชนาการนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำเรื่องของการทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จากที่ฟังคร่าวๆก็ดูแบบสุขภาพดีอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาดูว่าแบบทานยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เมื่อกี้ก็คือกินได้หมดเลยใช่ไหมคะ มีปัญหาแบบเบื่ออาหารไหมคะ
กินตามชอบนะ
กินตามที่ชอบใช่ไหม
ใช่
หมายถึงชอบเมนูอะไรบ้างอะคะ
ชอบเมนูกินง่ายๆอะค่ะ
ผมก็กินได้ทุกอย่างอะครับ
ผักก็ทานได้
อ๋อค่ะ ส่วนมากนี่คือทำทานเองหรือว่าซื้อตามสั่งคะ
ทำบ้าง
ก็ปนกัน
ปนบ้างใช่ไหมคะ
ปนกัน
ค่ะ ถ้าแบบเราทำบ้างซื้อบ้างเนี่ยวันนี้หนูจะมาสอนวิธีหลักการเลือกนะคะ ง่ายๆเลยก็คือกินให้ครบ5หมู่ คือกินให้หลากหลายอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันก็จะโชว์แบบ5หมู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ละหมู่เนี่ยมันจะมีประโยชน์แตกต่างกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดแบบในวัยนี้เนี่ยเราเน้นว่าให้เน้นเป็นกลุ่มโปรตีนเนื้อสัตว์อะค่ะ เพราะว่าใช่ค่ะโปรตีนเนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยอะค่ะ เนื้อสัตว์นี่คือทานได้ทุกชนิดไหมคะ ปลาไก่กุ้งอะไรอย่างนี้ได้
อ๋อได้หมด
ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
แต่ผมก็ไม่รู้ผมแพ้อะไรบ้างนะ
ไม่แพ้
ไม่น่าจะไม่แพ้ใช่ไหมคะ
ยังไม่เห็น
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวมีโมชัวให้ด้วยค่ะ ว่ากินยังไงให้มีสุขภาพดีนะคะ ก็ถ้าเป็นโปรตีนเนี่ยก็คือเน้นเนื้อสัตว์ก็คือพยายามทานปลาเป็นหลักเพราะว่าปลาเนี่ยจะย่อยง่ายนะคะ แล้วก็แบบเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพ แล้วก็เต้าหู้ค่ะ ชอบทานไหมคะพวกเมนูถั่วเต้าหู้อะไรเงี้ยพวกนี้เนี่ยมันจะมีเลซิตินชอบไหมคะ
อ๋อ ชอบครับ
ทานบ่อยไหมคะเมนูนี้เต้าหู้
ไม่บ่อยเลย
ไม่บ่อยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าถั่วเต้าหู้เนี่ยมันจะมีเลซิตินในเรื่องของบำรุงสมองด้วยค่ะ แบบเป็นสารสื่อประสาททำให้เราแบบ
ถั่วจะบ่อย
ใช่พวกถั่วธัญพืชอย่างนี้พยายามทานให้บ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีแบบพวกวิตามิน B แมกนีเซียมค่ะ มันจะหลั่งสารความสุขออกมาค่ะทำให้เราแบบหลับง่ายด้วยค่ะ พยายามแบบทานถั่วธัญพืชให้บ่อยขึ้นแบบพวกเป็นเม็ดอัลมอนด์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าในรูปแบบของนมถั่วก็ได้ค่ะ ปกตินมแพงไหมคะอาจจะแพง ถ้านมถั่วแพงเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนมถั่วเหลืองก็ได้ค่ะส่วนมากทานนมประเภทไหนคะทานนมถั่วเหลือง
อ๋อนมทานไม่ได้
ทานเอนชัวสูตรถั่วเหลือง
พี่แดงพี่อภิรัตน์เพื่อนกันนะครับ
ค่ะ
เขาส่ง
สูตรถั่วเหลืองส่งมาให้
เอนชัว
เอนชัวกระป๋องเหรอคะเป็น
กระป๋อง
ค่ะ เป็นสูตรถั่วเหลืองใช่ไหมคะได้ค่ะ ก็ทานนมนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะได้ค่ะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแบบเบื่ออาหารหรือกินได้น้อยก็อาจจะเสริมเป็นโบชูอะไรนะเอนชัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หรือนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้อะไรงี้ก็กินได้นะคะ เหมือนแบบว่าเราไปตลาดอะไรเงี้ยไม่ชอบเหรอคะ
ชอบค่ะ
ค่ะ หรือแบบพวกไวตามิลแลคตาซอยอะไรอย่างงี้ก็ทานได้ แต่ว่าหนูขออนุญาตให้ดูเรื่องฉลากอะค่ะ เวลาเราดูค่ะ เพราะว่าในนมเนี่ยมันจะมีน้ำตาล แล้วก็มันจะมีฉลากบอกเนี่ยค่ะ เขียนว่าฉลากโภชนาการ
เดี๋ยวผมน่าจะผิดสังเกตนะตัวผมเองอะ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าผมเนี่ยเป็นโรคขาดน้ำตาลอยู่เสมอ
ขาดน้ำตาลเหรอคะหมายถึงว่า
ชอบกินหวาน
ชอบกินหวานอ๋อแต่ว่าผลการเจาะเลือดก็คือ
ไม่เป็นไร
ปกติใช่ไหมคะอาจจะเป็นความรู้สึกเราอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าขาดน้ำตาลเนี่ยมันจะมีอาการแบบเพลียๆ
ถ้าไม่ใช่ไม่อุ๊ย ถ้าไม่ อะไรอ่ะ ไม่กินน้ำตาลอ่ะมันเหมือนว่าผม
แต่แบบไม่มีแรงใช่ไหมคะหมายถึงกินน้ำตาลในรูปแบบไหนคะแบบของหวานขนมหวานหรือว่าเป็นในรูปแบบไหนคะแบบนมหวานหรือว่าน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
โอ้กินน้ำผึ้งเสริมเข้าไปใช่ไหมแสดงว่าเราอาจจะได้ในกลุ่มแบบ ข้าวหรือว่าโปรตีนที่ไม่เพียงพอค่ะหมายถึงเราอาจจะได้รับพลังงานไม่เพียงพอเราก็เลยอาจจะร่างกายต้องการพลังงานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นเดี๋ยวหนูค่อยแนะนำในเรื่องสัดส่วนก็ได้ค่ะอาจจะให้เราอิ่มท้องกับเป็นโปรตีนแทนนะคะถ้าเรากินโปรตีนถึงเนี่ยความรู้สึกแบบอยากของหวานอะไรเนี่ยมันจะลดน้อยลงค่ะให้เราเพิ่มเป็นแบบกินเนื้อสัตว์ให้เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อมื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณมื้อนึงประมาณ4 ถึง 6 ช้อนกินข้าวอะค่ะไม่ทราบช้อนโต๊ะทานถึงไหมคะ เหมือนปลาหนึ่งตัวเนี่ยค่ะก็เท่ากับ2ช้อนโต๊ะ ใช่ค่ะมันเป็นแบบทดแทนนะคะคือมื้อหนึ่งอะค่ะให้ได้ประมาณ ขั้นต่ำคือ4ช้อน น่าจะถึงใช่ไหมคะ พยายามทานให้ถึงนะคะถ้าเรากินโปรตีนถึงเนี่ยร่างกายเราก็จะ ไม่หิวของหวานอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นไข่ก็ได้ค่ะ ไข่ไก่นี่ทานได้ทุกวันเลยเพราะว่าไข่เนี่ยไข่แดงเนี่ย ถ้าเราไม่มีเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยก็ทานได้ทุกวันแต่ถ้าเรามีเรื่องคอเลสเตอรอลก็วันเว้นวันค่ะปกติทานไข่บ่อยไหมคะ กินทุกวันไหมคะไข่
ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะไม่กินไข่
ทำไมอะคะ
เพราะผมอยู่มอ3 เดือนอะเขาให้ผมกินเช้ากลางวันเย็นเลย
เพราะว่าเป็น
ไข่ขาว
มันเสริมสร้างโปรตีน
เขาให้ผมกินเช้ากลางวันเย็นน่ะ
แต่ไข่ขาวก็ได้ กินแต่ไข่ขาว
มันมีประโยชน์
ไม่แล้วเขาให้ผมกินไข่ขาวตลอดเลยครับ
มันไข่
เราเนื้อเรา
ใช่สาเหตุที่เขาให้กินไข่เพราะว่าเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพไขมันต่ำด้วยค่ะแล้วก็มันย่อยง่ายเหมาะสำหรับแบบผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลหรือคนปกติเนี่ยค่ะก็คือทานได้ทุกวัยเลย
ผมนึกว่าเขาประหยัด
ไม่ได้ประหยัดค่ะเป็นเมนูที่แบบเกรด A เลยค่ะไข่เทียบกับแบรนด์เนี่ยคุณภาพเท่ากันเลยนะคะนั้นต่อไปเนี่ยหนูแนะนำให้ทานไข่เพิ่มถ้ารู้สึกแบบหิวของหวานอะไรเงี้ยพยายามทานแบบพวกไข่เพิ่มเข้าไปมันจะลดอาการเพลียอย่างนี้ได้นั้นเดี๋ยวต่อไปปรับใหม่ได้ไหมคะให้แบบทานโปรตีนให้เยอะขึ้นนะคะแทนที่จะกินแบบพวกน้ำผึ้งหรือน้ำหวานเพิ่มนะคะไข่ได้ทุกวันเลยนะคะแต่ไข่แดงวันเว้นวันอาจจะทำเป็นไข่ตุ๋นอะไรก็ได้นะคะ
โอ้ไข่ตุ๋นกิน
ไข่ตุ๋นเบื่อ
ไข่ตุ๋นก็เบื่อ
ระหว่างรอฟันปลอมเนี่ย กินไข่
เกือบ6 เดือนนะครับ
โอ้กินแต่ไข่ทุกวัน
ไข่ตุ๋นแบบ
สุดยอด
แล้วข้าวนี้ปกติทานยังไงอะคะเป็นแบบข้าวขาวข้าวกล้องหรือว่า
ผสมข้าวไร
เบอรี่เหมือนแบบนี้เลยใช่ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะ
สีเบากว่านี้
สีเบากว่านี้โอเคค่ะนั้นข้าวนี่คือทานถูกแล้วก็คือเป็นแบบผสมข้าวกล้องข้าวซ้อมมืออะไรเงี้ยค่ะมันจะมีวิตามินบีทำให้อิ่มท้องมื้อนึงนี่ทานเยอะไหมคะกี่ทัพพี ประมาณเวลาตัก
สองทัพพี
โอเค
บางทีก็กว่า
2 ถึง 3ได้
ใช่
นะคะพยายามแบบทานให้หลากหลายถ้าเบื่อข้าวก็อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งนะคะถ้าข้าวเหนียวเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะข้าวเหนียวเนี่ยน้ำตาลมันเยอะต้องลดครึ่งหนึ่งในการทาน นะคะ
อ๋อ
แล้วก็5 บาทนะ
5 บาทถ้า5 บาทก็หมดได้ไม่เป็นไรแต่ไม่เอา10 บาทนะคะข้าวเหนียว10 บาท5 บาทนี่กำลังดีแล้วก็อันเนี้ยค่ะเวลาเราหิวอะค่ะหนูแนะนำให้ทานพวกแบบข้าวโพดอะไรเงี้ยมันจะ ดูดซึมน้ำตาลได้ดีกว่าที่เราจะทานแบบพวกน้ำผึ้งอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราแบบอิ่มท้องนานด้วยปกตินี่ทานไหมคะแบบ
มีทานค่ะ
พยายามแบบถ้าหิวให้ทานเป็นข้าวโพดต้ม นะคะแต่ปริมาณฝักเล็ก1 ฝัก ถ้าฝักใหญ่ครึ่งฝัก นะคะเพราะว่ามันจะเป็นข้าวแป้งเหมือนกันนะคะต่อไปให้เราอิ่มท้องกับแบบโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเนื้อสัตว์แล้วก็แบบพวกธัญพืชอะไรอย่างนี้แทนนะคะ แล้วก็ กาแฟอะไรอย่างนี้ทานไหมคะ
โอ้เยอะมาก
ทานวันละหลายซองไหมคะ
ไม่
เป็นกาแฟดำ
เป็นกาแฟดำ
กาแฟดำได้ค่ะแต่ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มหรือน้ำผึ้งเพิ่มใช่ไหมคะ
ใส่
ใส่นะ ใส่วันละกี่ช้อนคะน้ำผึ้ง
แก้วละช้อนนะครับ
แก้วละ
น้ำผึ้งช้อนหนึ่ง
แล้ววันหนึ่งทานกี่แก้วคะ
น่าจะสาม
แสดงว่าน่าจะเกินน่าจะเกิน เพราะว่าน้ำผึ้งมันก็คือน้ำตาลแล้วก็จะเป็นกลูโคสอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว
แต่บางทีข้าวอ่ะจะไม่ได้ทานหลายมื้อจะทาน
สองมื้อ
ประมาณสองมื้อ
ไปถึง
เมื่อก่อนมื้อเดียว
เที่ยงกับเย็น
เที่ยงกับเย็นใช่ไหมคะ
คือดูทีวีไปอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะทานตอน ประมาณ 2 ทุ่ม
ค่ะอ๋อค่ะ คือหนูขออนุญาตแนะนำว่าถ้าเป็นแบบกาแฟเนี่ยถ้าเป็นกาแฟดำกาแฟดำเนี่ยทานได้ไม่ห้ามเลยแต่วันนึงไม่เกิน1 ถึง 2 แก้วก็พอค่ะแล้วก็เวลากินเนี่ย เปลี่ยนจากพวกน้ำผึ้งอะค่ะเราอาจจะใส่กาแฟดำไปใส่ในแบบนมถั่วแทนอะไรเงี้ยทดแทนมันจะได้รสชาติมากกว่าการเติมน้ำผึ้งค่ะเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยเราก็จะได้น้ำตาลเข้าไปด้วยเพราะปกติเนี่ยเราได้น้ำตาลจากอาหารที่เราปรุงอยู่แล้วอะค่ะซึ่งพอเรากินน้ำผึ้งเข้าไปเพิ่มเนี่ยเราก็จะได้รับน้ำตาลเพิ่ม นะคะนั้นก็แบบ กินวันละ2 แก้วก็น่าจะเพียงพอนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาค่ะ อยากจะให้พี่ช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอรรถพลปัญโยนะครับ เป็นหัวหน้างานสงเคราะห์สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลา วันนี้ก็จะพามาที่เยี่ยมเยียนพลโทบุญชัยครับ ก็ท่านได้รับการบาดเจ็บ แล้วก็มีการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ในสนามครับ ก็เกิดจากเหตุระเบิด เมื่อตอนปี 59 ครับ ครับผม
ทางสำนักงานสงเคราะห์เขตสงขลาได้ให้การช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ก็จะมีในส่วนของเงินช่วยเหลือรายเดือนนะครับ มอบให้ท่าน ทุกเดือน แล้วก็มีในส่วนของค่ารักษาพยาบาลที่สามารถเบิกกับทางผ่านศึกได้ในส่วนของเกินสิทธิ์ของทางต้นสังกัดครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่มากเลยนะคะ
แล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วครับพี่ฟางครับ
ใช่แล้วค่ะน้องไนท์
ในต้องฝากคุณผู้ชมนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับทั้งสองเพจเลยคือเพจอะไรครับ
ทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานและเพจโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ค่ะ
ต้องเข้าไปติดตามนะครับว่าครั้งหน้าพวกเราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรนะครับผมแล้วก็เหมือนเคยเลยครับผมถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีเรื่องอยากให้พวกเราชาวจิตอาสาพระราชทานให้ช่วยเหลือก็สามารถ inbox เข้ามาบอกกันได้นะครับหรือว่าโทรมาที่สายด่วน
1510 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
พวกเราชาวจิตอาสาพระราชทานพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกท่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วครับพี่ฟางครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ